สวัสดีค่ะกับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นป .1 นะคะเราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันค่ะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่10นะคะเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักค่ะในเรื่องแรกเราก็จะมาเรียนในเรื่องการชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งที่มีหน่วยไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะและการบอกน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานค่ะ สำหรับการชั่งนะคะเราก็จะมาชั่งบนเครื่องชั่งสองแขนแบบนี้ การชั่งก็คือการชั่งเป็นการวัดน้ำหนักของสิ่งของต่างๆนะคะ คือเราจะมาเปรียบเทียบว่าสิ่งของต่างๆเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ โดยที่ไม่ได้ใช้ของไม่ได้ใช้หน่วยมาตรฐานนะคะมาลองดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหน
การชั่งโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน
สวัสดีจ้าเด็กๆ ในครั้งที่แล้ว เราได้รู้จักกับเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายกันไปแล้ว ยังจำกันได้ไหมเอ่ย เราสามารถเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งได้ด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย โดยเด็กๆต้องรักษาระดับแขนของเครื่องชั่งให้อยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งก่อนชั่งและขณะชั่ง จากนั้นให้มาดูว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางไหน แสดงว่าสิ่งของด้านนั้นมีน้ำหนักมากกว่า เป็นไงจ้าเด็กๆ ยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ย นอกจากการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของสองสิ่งแล้ว เรายังสามารถใช้เครื่องชั่งสองแขนในการหาน้ำหนักของสิ่งของได้อีกด้วยนะจ๊ะ มาดูกันว่าเราจะต้องทำยังไง เด็กๆ เห็นลูกแก้วเหล่านี้ใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งของที่สามารถนำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้ครับ ซึ่งสิ่งของอื่นๆที่สามารถนำมาใช้เป็นหน่วยกลางในการชั่งน้ำหนักได้เหมือนกัน ได้แก่ ฝาน้ำอัดลม เงินเหรียญ โดยสิ่งของที่นำมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั้น ต้องมีขนาดและน้ำหนักเท่าๆกันด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าอัปแปะจะใช้ลูกแก้วเหล่านี้หาค่าน้ำหนักของสิ่งของได้ยังไง วิธีการชั่งก็คือ วางสิ่งของที่เราต้องการชั่งลงบนจานข้างหนึ่งของเครื่องชั่ง จากนั้นวางหน่วยกลางในการชั่ง ซึ่งตอนนี้อาแปะเลือกใช้ลูกแก้วทีละหนึ่งลูก ลงบนจานอีกด้านหนึ่ง จนแขนสองข้างของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าสิ่งของที่อยู่บนจานทั้งสองข้างของเครื่องชั่งมีน้ำหนักเท่ากัน ตอนนี้เราก็ได้น้ำหนักของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเด็กๆ หนังสือเล่มนี้หนักเท่ากับลูกแก้ว10ลูกนั่นเองจ้า นี่คือวิธีการชั่งน้ำหนักโดยใช้หน่วยกลางในการชั่งครับ โดยเราสามารถกำหนดหน่วยกลางในการชั่งเป็นสิ่งของอะไรก็ได้ครับ เด็กๆลองไปชั่งน้ำหนักสิ่งของเหล่านี้ด้วยการใช้หน่วยกลางกันดูสิครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆ มาช่วยกันบอกน้ำหนักของสิ่งของต่อไปนี้ โดยการเปรียบเทียบกับหน่วยกลางการชั่งกันนะคะ มะนาวหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝา มะนาวหนักเท่ากับ 10 ฝาจีบ ตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก ตุ๊กตาหมีหนักเท่ากับลูกแก้ว 15 ลูก ส้มหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก ส้มหนักเท่ากับลูกแก้ว 15 ลูก แก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบกี่ฝา แก้วน้ำหนักเท่ากับฝาจีบ 8 ฝา แปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้วกี่ลูก แปรงลบกระดานหนักเท่ากับลูกแก้ว 16 ลูก
เป็นยังไงกันบ้างจ้าเด็กๆ ตอนนี้พวกเราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าสิ่งของชิ้นไหนหนักเท่าไหร่ด้วยการชั่งแบบใช้หน่วยกลาง สนุกไหมเอ่ย อย่าลืมไปลองชั่งด้วยเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายกันนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่นะเด็กๆ สวัสดีจ้า
นะคะจากคลิปวิดีโอเนาะเห็นไหมคะว่า เขาเอาหน่วยกลางเนี่ยมาแทนนะคะ นี่คือหน่วยกลางในการสร้างครูทรายเพิ่มเป็นบล็อกไปด้วย1อันนะคะมีลูกแก้ว บล็อกฝาจีบเหรียญนะคะคือสิ่งที่เราจะนำมาชั่งเนี่ยจะต้องมี ขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากันนะคะ เพื่อจะมาเป็นหน่วยกลางในการชั่งนั่นเอง สำหรับก่อนจะชั่งสิ่งของใดก็ตามนะคะ เครื่องชั่งสองแขนนี้จะต้องรักษาระดับของสองฝั่งให้เท่ากันนะคะ ห้ามฝั่งไหนเอียงไปฝั่งไหนเอียงเลยนะคะ ทีนี้มาลองดูสิคะว่าจากภาพนี้เนาะแตงโมหนักกว่าหรือว่าเบากว่าส้มโอ โดยใช้บล็อกนะคะเป็นหน่วยกลาง เรามาดูกันก่อนเลย ซึ่งแตงโมเนี่ยหนัก 9 หน่วยกลาง ส้มโอหนัก 6 หน่วยกลางนะคะ จะเห็นได้ว่าแตงโมเนี่ยหนัก 9 แล้ว ส้มโอหนัก 6 ดังนั้นนะคะ แตงโมจึงหนักกว่าส้มโอนั่นเองค่ะ อันนี้ขวดแยม มีขวดแยม มีโคมไฟ มีกล่องของขวัญ แล้วก็แอปเปิล นักเรียนลองตอบคำถามในใจนะคะ ลองตอบคำถามถ้าครูทรายถามไปเนี่ย ลองตอบคำถามในใจตัวเองสิ ครูไทยถามว่าขวดแยมมีน้ำหนักกี่หน่วยกลางคะ ลองนึกนะคะ แล้วโคมไฟล่ะหนักกี่หน่วยกลาง แล้วกล่องของขวัญล่ะคะหนักกี่หน่วยกลาง สุดท้ายแอปเปิลหนักกี่หน่วยกลางคะ เปลี่ยนคำถามบ้างครูทรายอยากจะรู้ว่าสิ่งของอะไรเอ่ยที่มีน้ำหนักมากที่สุด ตอบได้ไหมนะ แล้วสิ่งของอะไรคะที่มีน้ำหนักน้อยที่สุด นะคะ แล้วถามว่านี้เปลี่ยนคำถามใหม่คือลองเรียงนะคะ เรียงลำดับสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยที่สุด ไปหาสิ่งที่มีน้ำหนักมากที่สุด เริ่มจากอะไรก่อนคะ ลองตอบคำถามในใจกันนะคะทีนี้มาดูอันนี้บ้าง เครื่องชั่งสองแขนอันนี้ เอาของสองอย่างมาชั่งนะคะ จากภาพนี้นักเรียนเห็นว่าเป็นยังไงกอไก่หมาหนักกว่าแมว ขอไข่แมวหนักกว่าหมา คอควายหมาหนักเท่ากับแมว ข้อไหนเอ่ย จากภาพจะเป็นยังไงคะ หมาหนักกว่าแมวข้อกอไก่นั่นเอง เพราะว่าสิ่งที่หนักกว่าเนี่ยจะมีน้ำหนักถ่วงลงไปด้านล่างนั่นเองนะคะ มาข้อต่อไป ภาพใดแสดงว่าแตงโมเนี่ยหนักกว่าทุเรียน ภาพไหนคะ ภาพกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควาย แตงโมหนักกว่าทุเรียนภาพไหนนะ ขอไข่ค่ะ ต่อมาค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ เต่าหนึ่งตัวเนี่ย เท่ากับหนอน5ตัว ถ้าเต่า2ตัว จะหนักเท่ากับหนอนกี่ตัวคะ เต่า1ตัวเท่ากับหนอน5ตัว แต่ถ้าเต่า2ตัวล่ะ จะเท่ากับหนอนกี่ตัว 10ตัวนั่นเองค่ะ นะคะสำหรับหน่วยกลางเนี่ยเป็นหน่วยในการชั่งเป็นการกำหนดของสิ่งหนึ่งขึ้นมาค่ะเอามาเป็นหน่วยในการชั่งเพื่อจะใช้บอกน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งนะคะคือ ถ้าเอาหน่วยกลางมา5อัน นะคะของสิ่งนี้ก็หนักเท่ากับ5หน่วยกลางแบบนี้นั่นเองค่ะการวัดน้ำหนักนะคะเป็นการหาน้ำหนักของสิ่งของว่ามีน้ำหนักเท่าใดเมื่อเราต้องการจะทราบน้ำหนักของสิ่งของเราก็ใช้เครื่องวัดนะคะเพื่อ เครื่องชั่งใช้เครื่องชั่งเพื่อวัดน้ำหนักของสิ่งนั้นนะคะซึ่งอาจจะใช้เครื่องชั่งที่มีหน่วยไม่ได้มาตรฐานนะคะก็จะเรียกหน่วยในว่าหน่วยกลางนั่นเอง ทีนี้มาลองทำแบบฝึกหัดของเรากันค่ะหน้าที่32เลย นะคะอันนี้ก็จะเป็นการวัดน้ำหนักโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองค่ะ นะคะคำสั่งคือให้เราหาน้ำหนักของสิ่งของต่อไปนี้ว่าหนักกี่หน่วยกลาง กำหนดให้บล็อกสี่เหลี่ยม1อันนะคะเป็นหน่วยกลางสำหรับข้อ1ถึงข้อ8มาดูกันข้อ1ข้อ1นักเรียนจะเห็นว่ากล่องนมนะคะกล่องนมหนักเท่าไหร่คะเนื่องจากกล่องนมแล้วก็เท่ากับบล็อกอยู่3บล็อกนั่นก็หมายความว่ากล่องนมนี้มีน้ำหนัก3หน่วยนั่นเองค่ะ ข้อ2มะม่วงมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ ดูจากบล็อกที่เห็นแสดงว่ามะม่วงผลนี้มีน้ำหนัก4หน่วยนั่นเองนะคะหน้า32ก็ไม่น่าจะมีอะไรยากเนาะนักเรียนทำได้เลยนะคะ ถ้าทำหน้า32เสร็จแล้วนะคะนี่32จะมี8ข้อ ไปดูต่อที่หน้า33หน้า33ก็เหมือนกันค่ะไม่ยากเลยกำหนดให้ลูกเทนนิส1ลูกนะคะเป็นหน่วยกลางสำหรับข้อ9ถึงข้อ14อย่างข้อ9นะคะผักกาดขาวจะหนักกี่หน่วยนักเรียนก็นับลูกเทนนิสที่อยู่บนเครื่องชั่ง2แขนอันนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะหน้า32กับหน้า33ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปดูกันเรื่องใหม่กันเลยขึ้นเรื่องใหม่กันเลยนะคะก็เป็นเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป็นขีดแล้วนะคะ เมื่อกี้เป็นการวัดแบบว่าไม่ใช่หน่วยมาตรฐานวัดเป็นหน่วยหนึ่งสองหน่วยหน่วยกลางอะไรแบบนี้แต่ทีนี้เป็นหน่วยมาตรฐานแล้วค่ะนะเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนั่นเอง นะคะ เราก็มารู้จักเครื่องชั่งกันก่อนที่มีหน่วยมาตรฐานนะเครื่องชั่งแรกนะคะ เครื่องชั่งที่1คือเครื่องชั่งสปริงนักเรียนน่าจะเคยเห็นตามตลาดนัดเราจะเรียกว่าเขาว่ากิโลนั่นเองนะคะสำหรับเครื่องชั่งสปริงเนี่ยใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะเช่นผักผลไม้เนื้อสัตว์พวกนี้ เครื่องชั่งที่2นะคะเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ก็เอาไว้ชั่งคนนี่แหละค่ะเอาตัวเรานี่แหละค่ะอยากรู้ว่าเราหนักเท่าไหร่ก็ขึ้นไปบนนี้เลยนะคะเครื่องชั่งที่3เครื่องชั่ง2แขนนะคะใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักน้อยๆเช่นสมุนไพรสารเคมีพวกนี้นะคะ เครื่องชั่งที่ 4 เครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะคะใช้สำหรับชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆเช่นข้าวสารกระสอบปุ๋ยนี่มันเป็นถุงใหญ่ๆนะคะหรือน้ำตาลทรายที่อยู่ในกระสอบนะอันนี้เราน่าจะเห็นตามโรงงานโรงพยาบาลน่าจะยังมีอยู่บ้างนะคะไม่แน่ใจเหมือนกัน เครื่องชั่งที่5นะคะเครื่องชั่งดิจิทัลนะคะ เป็นเครื่องชั่งที่ขนาดเล็กเอาไว้ชั่งสิ่งของที่น้ำหนักไม่มากนะคะ ถ้าจะเห็นได้ก็น่าจะอยู่ตามร้านทองนะคะร้านขายเงินร้านขายทองพวกนี้จะมีเขาจะเอาไว้ชั่งพวกแหวนนาฬิกาสร้อยพวกนี้นะคะที่มันน้ำหนักน้อยๆ ทีนี้มารู้จักเครื่องชั่งกันแล้วมารู้จักสิ่งนี้กัน ที่เราจะต้องเรียนรู้เลยคือเจ้าตัวนี้นะคะเครื่องชั่งสปริงนั่นเองหรือเรียกว่ากิโลนั่นเองค่ะส่วนประกอบของเขานะคะก็จะมีจานรอง จานรองไว้ทำอะไรคะก็เอาไว้วางของที่เราอยากทราบน้ำหนักนั่นเองแล้วก็มีหน้าปัดกลมๆนะคะ มีเข็มชี้น้ำหนัก สำหรับเข็มชี้เนี่ย สังเกตนะคะก่อนจะชั่งอะไรก็ตามเจ้าเข็มชี้เนี่ยจะต้องอยู่ตรงเลข0เสมอนะคะอย่าให้ขยับไปเลขอะไรเลยนะคะ แล้วก็มีตัวเลขบนหน้าปัดตัวเลขบนหน้าปัดนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่บอกนะคะว่า สิ่งของนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่อย่างเช่นอยู่ไปตรงเลข1ก็มีน้ำหนัก1กิโลนั่นเองนะคะ ในส่วนของการ บอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมกันก่อน นี่ถ้าการบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัมเป๊ะๆเลยแบบนี้นะคะ เข็มเนี่ยเจ้าเข็มเนี่ยค่ะจะไปตรงกับตัวเลขเป๊ะๆเลยอย่างเช่นเจ้าปลา3ตัวนี้มีน้ำหนักรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ เข็มไปตรงเลข4นั่นก็หมายความว่าปลา3ตัวนี้มีน้ำหนัก4กิโลกรัมนั่นเอง แล้วกุ้งล่ะ เจ้ากุ้งพวกนี้มีน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย เข็มตรงเลข2นั่นก็หมายความว่ากุ้งพวกนี้มีน้ำหนัก2กิโลนั่นเองค่ะ2กิโลกรัม ไก่ล่ะคะเนื้อไก่เนื้อไก่ เข็มตรงกับเลข3นั่นหมายความว่าไก่พวกนี้มีน้ำหนัก3กิโลกรัมนั่นเอง ทีนี้รู้ในส่วนของกิโลกรัมแล้วนะคะมาดูในส่วนนี้กันบ้าง การวัดน้ำหนักเป็นขีด นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ากิโลเนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆเล็กๆขีดเล็กๆอยู่เห็นไหมคะ แล้วก่อนจะถึงตัวเลข1เนี่ยมันก็จะมีขีดเล็กๆอยู่นะคะ อันนี้เราจะเรียกน้ำหนักของเขาว่าเป็นขีดนั่นเองดูยังไงนะคะก็ดูจากขีดเลยเห็นไหมเริ่มจากเลข0เลข0เราก็จะไม่นับนะคะมันก็จะมาเป็น1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีดต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ1ช่องเล็กก็คือเท่ากับ1ขีด10ช่องเล็กเนี่ยก็คือ10ขีดนั่นก็หมายความว่าตรงกับเลข1พอดี นั่นก็หมายความว่า1กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ10ขีดนั่นเองค่ะ อ่ะมาดูกันปลาตัวนี้หนักเท่าไหร่คะ สังเกตจากหน้าปัดกิโลสังเกตจากเข็มเนื่องจากเข็มยังไม่ตรงกับเลข1นั่นหมายความว่าปลาตัวนี้ยังไม่ถึง1กิโลนะคะแต่อยู่ตรงขีดที่เท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ก็น้ำหนักของปลาตัวนี้ก็คือ9ขีดนั่นเองค่ะยังไม่ตรงกับเลข1นะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ3ผลนี้จะมีน้ำหนักเท่าไหร่คะ เข็มยังไม่ถึงเลข1นั่นก็หมายความว่า ยังไม่ถึง1กิโลนับขีดเลยค่ะ1 2 3นั่นหมายความว่ามะเขือเทศ3ผลนี้มีน้ำหนักเท่ากับ3ขีดนั่นเองอันนี้ไปดูวิธีการชั่งในหน้านี้แป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนชั่งนะคะเข็มจะต้องชี้ที่ตัวเลข0ก่อนนะคะ เข็มก็จะเลื่อนไปนะคะบอกน้ำหนักตอนนี้ยังไม่ถึง1กิโลนะคะส้ม3ผลส้ม2ผลตอนนี้นะคะหนักอยู่แค่ที่4ขีดเอง ตอนนี้เข็มเลื่อนไปตรงเลข1แล้วนะคะนั่นก็หมายความว่าส้มทั้งหมดนี้มีน้ำหนัก1กิโลกรัมนั่นเอง โอเค พอจะรู้กันแล้วนะคะถ้าพอจะทราบกันแล้ว มาดูแบบฝึกหัดของเรากันดีกว่า ในหน้าที่ 34อันนี้เป็นการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมแล้วก็เป็นขีดนะคะ ให้นักเรียนเขียนน้ำหนักของสิ่งของต่อไปนี้ค่ะ อย่างข้อ 1 พริกนะคะ พริกจะหนักกี่กิโลกรัมในหน้านี้จะหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เราไม่ต้องคิดอะไรมาก พริกหนักกี่กิโลกรัม นักเรียนก็ดูที่ตัวเลขที่เข็มไปถึงนั่นเอง ข้อ 1เนี่ยพริกเข็มถึงเลขอะไรคะ อยู่ตรงเลข 1 นั่นก็หมายความว่าพริก กำนี้จะมีน้ำหนักเท่ากับ 1 กิโลกรัมนั่นเอง ทุเรียนล่ะคะ ทุเรียน เข็มตรงเลขอะไรเอ่ย เลข 6 นั่นก็หมายความว่าทุเรียนมีน้ำหนักเป็น 6 กิโลกรัมนั่นเองค่ะนะคะ หน้า 34 จะเป็นถึงกิโลกรัมนะคะ หน้า 35 จะมาพูดถึงเป็นขีดกันบ้าง สังเกตนะคะว่า แต่ละอย่างนะคะในหน้า 3 ในหน้านี้ <laughs> ไม่มีตัวเลขบอกคุณสายลืม นะคะ ในหน้านี้สังเกตว่าเข็มเนี่ยจะยังไม่ถึงตรงเลข 1 เลยนะคะ นักเรียนก็สังเกตดูสิคะว่าแครอทผลนี้เนี่ยมันตรงกับขีดที่เท่าไหร่ในกิโลนะคะ นับดูซิ นับแล้ว ตรงกับขีดที่ 4 ก็หมายความว่าแครอทผลนี้มีน้ำหนัก 4 ขีดนั่นเองไม่ยากนะคะ นักเรียนลองทำดูเนาะ